สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันสาวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะนายเอกนัฏจัดหนักตามนโยบายรัฐบาลค่ะส่งทีมสุดซอยปิดโรงงานเถื่อน อี อี ซี ฟังขบวนการนำเข้าขยะอุตสาหกรรมลักลอบฝังกากพิษจังหวัดฉะเชิงเทราระยองภายใต้นโยบายปิดประตูตีมารนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเดินหน้ากวาดล้างขบวนการลักลอบนำเข้ากากอุตสาหกรรมและโรงงานเถื่อนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี อย่างจริงจังภายใต้นโยบายปิดประตูตีมารเพื่อยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยขจัดธุรกิจสีเทาและคืนความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมให้แก่ประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่าที่ผ่านมาพื้นที่ อี อี ซี กลายเป็นแหล่งสะสมโรงงานรีไซเคิลที่แฝงการทำผิดกฎหมายอาทิการรับกำจัดกากอุตสาหกรรมเถื่อนลักลอบนำเข้าขยะพิษและฝังกลบกากอุตสาหกรรมอย่างไม่ถูกต้องซึ่งเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนจึงสั่งการให้ทีมสุดซอยกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบและขยายผลอย่างเข้มข้นจากการตรวจสอบพื้นที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราพบการลักลอบฝังขยะอุตสาหกรรมมากกว่า ห้าหมื่น ตันในพื้นที่เอกชนเชื่อมโยงกลุ่มทุนสีเทาที่แฝงตัวในคราบโรงงานรีไซเคิลแต่ไม่ดำเนินการกำจัดของเสียอย่างถูกต้องและยังพบว่าบัญชีส่วยจ่ายเงินให้กับนักการเมืองข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่โดยโรงงานที่ตรวจพบครั้งนี้คือบริษัท เค เอส ดี Recycle จำกัดเชื่อมโยงโดยตรงกับเจ้าของที่ดินจุดฝังกลบกากอุตสาหกรรมดังกล่าวขณะเดียวกันยังพบขบวนการลักลอบนำเข้าเศษยางรถยนต์จากประเทศกัมพูชา เพื่อนำมารีไซเคิลในพื้นที่ป่าไม้ เขตตำบลเขาค้อ อำเภอชะเมา จังหวัดระยอง ของบริษัทฟูด้ารับเบอร์จำกัด ซึ่งดำเนินกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต และใช้พื้นที่ป่าตามโครงการ คทช.ผิดวัตถุประสงค์ โดยมีการจับกุมผู้ต้องหาชาวจีนและชาวไทย รวมถึงแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเพิ่มเติม โดยทีมสุดซอยได้ดำเนินการรวบรวมหลักฐาน ทั้งเครื่องจักร วัตถุดิบ เศษยาง และหลักฐานการลักลอบนำเข้าขยะอุตสาหกรรม พร้อมทั้งขยายผล เพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุด รวมถึงเสนอให้ทบทวนสิทธิ์เช่าที่ดินในเขตป่าไม้ เพื่อป้องกันการใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์ในอนาคต นางสาวศศิการกล่าวว่ารัฐบาลยืนยันเจตนารมณ์ในการกวาดล้างธุรกิจสีเทาในภาคอุตสาหกรรมอย่างถึงที่สุด เพื่อเปิดทางให้ธุรกิจอุตสาหกรรมสีเขียวและภาคเอกชนที่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนระบบการผลิตภาคเกษตรและอาหาร สู่มาตรฐานความปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ ภายใต้แนวคิด อิ่มและดี สองพันสามสิบ เป็นเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทย โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ หรือ สสส รวมทั้งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ และภาคีเครือข่าย จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พลิกโฉมระบบเกษตรกรและอาหารไทย สู่อนาคตที่ยั่งยืน อิ่มและดี สองพันสามสิบ เพื่อแลกเปลี่ยนและนำเสนอผลการดำเนินงาน ตามเส้นทางสู่การพัฒนาต้นแบบระบบอาหารที่ยั่งยืนของไทย อิ่มและดี สองพันสามสิบ เพื่อนำไปเป็นแนวทางกำหนดมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร สร้างความมั่นคงทางอาหาร และสร้างความมั่นใจในการบริโภคอาหารมากขึ้น นำไปสู่แนวทางการปฏิบัติการเชิงพื้นที่ ขับเคลื่อนระบบเกษตรและอาหารตลอดห่วงโซ่ นายถาวรทันใจ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บอกว่าหลังจากไทยได้ลงนามในที่ประชุมสุดยอดผู้นำระบบอาหารโลก ที่จะร่วมมือการขับเคลื่อนระบบอาหารที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด อิ่มและดี สองพัน สามสิบ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และนโยบาย เอฟ เอ โอ เมื่อ ห้า ปีก่อน และได้เก็บข้อมูลจนมีข้อมูลที่เพียงพอ จึงได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งภาครัฐและเอกชน ภาคประชาสังคม สถาบันการศึกษา จนถึง เอ็น จี โอ มาร่วมวางแนวทางของประเทศต่อการผลิตสินค้าเกษตร ให้มีเพียงพอ ทั้งในประเทศและส่งออกต่อเนื่อง ยั่งยืน และมีคุณภาพ นอกจากนี้จะรวบรวมข้อมูลไปนำเสนอในการประชุมสุดยอดระบบอาหารแห่งสหประชาชาติครั้งที่สอง ที่จะจัดขึ้นช่วงสิ้นเดือนนี้ ที่ประเทศเอธิโอเปีย ด้านนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม รองผู้จัดการสสส.ย้ำว่า เวทีสัมมนานี้ จะได้มีการวางกรอบนโยบายที่สอดคล้องกันในทุกระดับ และที่สำคัญต้องนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง ตามเป้าหมาย มีเพียงพอ และประชาชนมีสุขภาพที่ดีในทุกมิติ ตรงตามโภชนาการ สำหรับแนวคิด อิ่มและดี สองพันสามสิบ มีแนวทาง ห้า ด้าน ได้แก่ อิ่มดีทั่วหน้า เข้าถึงอาหารปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการ อิ่มดีมีสุข ปรับเปลี่ยนวิธีการบริโภคเพื่อความยั่งยืน อิ่มดีรักโลก ส่งเสริมระบบการผลิตที่เพียงพอและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อิ่มดีทั่วถึง ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่เสมอภาค เท่าเทียม และอิ่มดีทุกเมื่อ สร้างระบบที่มีความยืดหยุ่น ปรับตัวได้ทุกวิกฤตค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ ในส่วนของกรมชลประทานค่ะ บริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำตอนบนของประเทศ พร้อมปรับการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา รองรับน้ำเหนือ อาจกระทบพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ นายธเนศสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา ในฐานะโฆษกกรมชลประทาน กล่าวว่า ขณะนี้กรมชลประทานอยู่ระหว่างบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำบริเวณตอนบนของประเทศจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ซึ่งตกทางตอนบนของประเทศแล้ว น้ำจะไหลลงมายังแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน และไหลลงมายังลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ เบื้องต้นคาดการณ์ว่าน้ำที่จะไหลลงมานครสวรรค์แล้วไปชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี และกรุงเทพมหานคร พบเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ มาจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน ส่งผลให้จำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท ณ ปัจจุบันอยู่ที่อัตรา เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยที่สถานีวัดน้ำ สี่จุดสอง จังหวัดนครสวรรค์ มีปริมาณน้ำไหลผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ บริเวณคลองโผงเพง จังหวัดอ่างทอง ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ คลองบางบาน และแม่น้ำน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น จากปัจจุบันอีกประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ทั้งนี้ช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้า จะต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำอีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงจำเป็นต้องเร่งพร่องน้ำในลำน้ำต่างๆลง รองรับน้ำเหนือที่จะไหลหลากลงมา อาจส่งผลให้ระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ทั้งนี้กรมชลประทานขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเตรียมป้องกันความเสียหายจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งไว้ล่วงหน้า หากมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์จะประกาศแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ ในการเตรียมพบกับงานใหญ่ประจำปีนะคะ ของงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ สัมผัสเสน่ห์ผ้าไหมไทยสุดยิ่งใหญ่ ณ อิมแพคเมืองทองธานี ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมหม่อนไหม เชิญชวนประชาชนผู้หลงใหลในเสน่ห์แห่งผ้าไหมไทย เข้าร่วมงาน ตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา ณ ฮ เจ็ด ถึง ฮ แปด ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ภายในงานจะพบกับกิจกรรมมากมายภายใต้แนวคิด มหัศจรรย์หม่อนไหมสร้างเศรษฐกิจไทยยั่งยืน ไฮไลท์เด็ดที่ห้ามพลาดนะคะ จะมีนิทรรศการผ้าไหมไทยและหม่อนไหม ถ่ายทอดเรื่องราวอันทรงคุณค่า ช้อปปิ้งผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน กว่า สองร้อยยี่สิบแปด ร้านค้าจากทุกภาคทั่วประเทศไทย และผลิตภัณฑ์หลากหลายจากหม่อนและไหม ทั้งอาหารและเครื่องสำอางของแต่งบ้าน มีเวิร์กช็อปสุดสนุก ทั้งงานคราฟต์และอาหารจากไหมไทย การแสดงมินิคอนเสิร์ตและกิจกรรมบนเวทีตลอดทั้งวัน มีแลนด์มาร์คถ่ายรูปสุดอลังการค่ะ พร้อมของที่ระลึกสุดพิเศษสำหรับผู้ร่วมกิจกรรม สามารถเข้าชมได้ฟรีตลอดทั้งงานนะคะ พร้อมกิจกรรมชมชิมช็อปแชะแชร์ ครบจบในที่เดียว หมายเหตุค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเปิดงานในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาปักหมุดแล้วไปเจอกันได้ที่งานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ เพราะผ้าไหมไทยไม่ใช่แค่ผืนผ้าค่ะ แต่คือมรดกล้ำค่าที่ถักทอด้วยหัวใจ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับในวันนี้ดิฉันสาวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย